กำลังมองหารถที่ครบจบในคันเดียวอยู่ใช่ไหมคะ คันนี้เลย Toyota Corolla Cross Premium คันนี้ที่ยุ้ยอยากให้ทุกคนได้ลองขับจริงๆ ในคลิปนี้ยุ้ยอยากชวนทุกคนให้มารู้จักกับรถคันนี้ เพราะว่าทั้งหรู ทั้งประหยัด แล้วก็ใช้งานได้จริงในทุกๆวันค่ะ ต้องดูให้จบนะคะ พื้นที่กว้างขวางเบาะนั่งสบาย เก็บของได้เหลือๆ เที่ยวแบบไม่ต้องยั้งเลยค่ะ สายทำงานก็ต้องหลงรัก เชื่อมต่อมือถือได้ทันใจผ่านหน้าจอใหญ่ ระบบเครื่องเสียงชัดเจนใช้งานง่าย จะฟังเพลงหรือประชุมในรถก็สะดวก ส่วนใครที่ต้องขับทุกวัน ไฮบริด หนึ่งจุดแปด ลิตร ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร เติมทีขับได้ทั้งอาทิตย์เลย ดีไซน์ก็พรีเมียมไม่แพ้ใคร เบาะหนังสวยนั่งสบาย ขับไปไหนก็มั่นใจทุกครั้งค่ะ Corolla Cross Premium คันนี้ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาท ครบทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และความปลอดภัย คันนี้คันเดียวจบ อยากให้เข้ามาทดลองขับด้วยตัวเองวันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าแพร่หล่อตระกูลพร้อมรับโปรพิเศษ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมบริการดีๆ รอคุณอยู่ค่ะ